สวย ฟ้ากับปื้ม คอร์สมือตีครับ ยกมาโอ้ สลับสีครับ เอาปื้มสวนไหมมือตีครับปื้มกันแตกครับ สามมาใหม่สามมาใหม่ปื้ม สวัสดีครับ ปื้มจะซ้ำมาอีกครับ ยกมาปังติดคืนนี่ครับเอา ติดคืนครับ ติดมาติดคืน คอร์ส ยกลายไม่ตรงแล้วลูกนี้เปิดออกมาน่าจะ หลุดครับ ผู้ สกิดเปิดทางนิดนึง แล้วก็ วางมาสวยเอาปื้ม มือตีครับปื้มกันแตก ปื้ม พลาดปื้มติดไปหนึ่งครับ ฟ้าว่าไงช่วยไหม หรือว่าเขาเหลือเยอะกว่าเอาลองคิดอ่านแผนกันดีฟ้านี่ครับเอาเหมือนกัน อย่างน้อยตัดแต้มไปก่อนครับฟีฟ่า ผูลูกนี้เอามาที่เดิมเลย เอาลูกเดียวต่อลูกเอา1-1ฟ้า ไม่กลัวครับ1-1ตีติดโอ้โห2แต้มเลย ขอจะตัดแต้มหรือเข้าตัดหรือตีตัด เข้าตัด ลูกนี้ไม่ถึงครับเสีย2
แต้มเดียว แต้มเดียว
แต้มเดียวหรือ2
เดียว
1แต้มครับ 1-0โอ้ฟีฟ่าก็เอาเหมือนกันครับไม้นี้ สวัสดีครับ ไม้แรกนะครับทีมปื้มแก่นแตกนำ 1-0 นะครับ สั้นไป สอนยิงให้แม่นๆหน่อยครับ โอ้จับมาวางแล้วพลาดเองแบบนี้ เราจับมาวางเองนะ อ้าวปื้ม ช็อตแก่นไหมเนี่ยลูกนี้ คอร์สคู่กับใครคู่กับปูครับ ปื้มทำมาไม่เขาเสีย3อยู่ โอ้ลอยข้ามหมดเลยอ่ะ ฟ้าช่วยหน่อย ไลฟ์นานยังเพิ่งไลฟ์ครับ ฟีฟ่านี่ครับฟ้าเอาอย่างน้อย สกิดเปิดทางหน่อยฟ้า ฟ้าดับมา ออก ปื้มหามาให้ได้ปื้ม ไม่เป็นไรอย่างน้อย คุมโซนไว้ครับ คอร์สเลยมา
ตี
ได้2ไหมถ้าได้ไม่ต้องตี
สอง
ได้2ไม่ถึง
ตี
ตีรับ
กดเปิดไง
โดนรับ2
แบตหมด
ไอ้โดนรับ3ติดรับ4คอร์สนี่ครับ โดนรับ3
มีกดไง
อ้าว
มึงดับผู้ใช้ปกติว่าไง
คะแนนนำเป็น3-1ครับไม้นี้ทีมคอร์สบวก 3
กูเล่นอยู่ มึงถึงผ้าแล้วมึงสะบัดผ้าดิอ่ะ ไม่รู้อ่ะโทรศัพท์กูเป็นไรกูมาเก็บเงินอ่ะ
ระวังวางอย่าวางใกล้ ใกล้ไม้มาก สวย สวัสดีครับ 3-1ครับ ฟ้าวางมาเปลี่ยนนะครับเหนือเมฆครับ ก้าวไปไหนก้าวอยู่ข้างๆนี่ครับก้าวรอแข่งเดียว สวัสดีครับ ฮอตลูกตัวเองสกูแบ็คครับสกูแบ็คสวยครับ
ซ้ำไป
ปิดเทอมยังปิดแล้วครับ ขอซ้ำลูกนี้โอ้ยตีสองติดสองครับ เต็มเหล็กสวยงาม
โอ้ยตัวต่อโคตรเท่
ข้าว เดี๋ยวบอกแม่ด้วย
ฟ้าตัดแต้ม เข้ามาหน่อย
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ตัดแต้มตัดแต้มเหลือหนึ่ง เปลี่ยน
ยังไม่เปลี่ยน
ต้องชาร์จแบต
ยัง
ถึงจะรู้
ดูเลยยัง
ปื้มมา ขอนโหดมากเลย FC ขอบคุณครับมาแล้วคุณปุ้น เอาปื้มว่าไงครับลูกนี้
เมื่อกี้ได้กี่แต้มไอ้ไม้มาเมื่อกี้
3 3 1
ปื้มหามาหน่อยปื้มหาหน่อยหาเดินหน่อย
กูเลยไปสองอ่ะ
เอาเปลี่ยนแล้วครับ
แต้มหนึ่ง
โรงเรียนผมสอบวันพรุ่งนี้โอเคขยันมากขอบคุณครับพี่เนมไม่มาแล้วพี่เนมกลับต่างจังหวัดแล้วครับปิดเทอมแล้ว พอด ตีออกปื้มมาใหม่
สองได้เปรียบ
หามาหน่อยปื้มหามาเลย สวย เอาเปลี่ยนห่างๆ
ไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนห่างๆครับปื้ม
ตีลูกนี้หน่อย
ปูจะตีรับครับโดนรับหนึ่งติดรับสอง เอ้าใกล้กว่าเดิม
อีก
ภูมาไหมมาครับนี่ครับภูเนี่ยคนนี้กำลังตีอยู่เนี่ย นี่ครับเต็มเหล็กเนี่ยครับกำลังตีอยู่ครับภูได้หนึ่งแต้มคะแนนเป็น
แป๊บนึง
4-1 ครับ 4-1โอ้โหเกมเร็วหรือเปล่า คอส ยกขึ้นมา ใช้ได้คอส หมดทุกคนขอบคุณนะครับ
กลางพอดีเลยอ่ะ
ภูฮาร์ปมาสวย
5 แต้มครับ
ฟ้าแรงไม่หน่อยฟ้าฮาร์ปเบาๆจะฮาร์ปหรือจะฮาร์ป
5 แต้มเลยครับลูกนี้
drop เอา ปื้มมา วันที่3ไปไหม ต้องดูก่อนครับ ปื้มนิดเดียว ตามมาปื้ม สกิดเปิดทางหน่อยฟ้ามา
ไม่พลาดเลย
กลับต่างจังหวัด ปิดเทอมใช่ครับ ฟ้าวางเปลี่ยนสวย มาเลยเต็มที่เลยพอด ออส พี่ชี้มาไหมไม่ได้มาครับใช้ลูกอะไรมาราธอนครับ
แต้มเดียว ตีไปแต้มเดียว
ครูมีลูกเอ็ม เบมไหมเอ็มแบ็กมีครับ ตีสวยครับ ลูกบนได้ไหม
ได้เยอะ
เข้ามา
ไอ้ซีทำเรื่องออกแล้วกู
พูดเลยสองอ่ะ
ไอชี้ไปทำเรื่องออกวันนี้
รู้แล้ว รู้แล้ว
ไปแล้ว ทำเรื่องไหน
ไปเมื่อตอน 11 โมง
เล่นรุ่น 10
สี่ผมไงเอาไอ้นนท์ออกไอ้ชี้มาแทน
ไอ้นนท์มันไปนี้
ใช่ใช่
ไอ้นนท์ไปสุกบทแต่ไอ้นนท์ก็ไม่ติด
รู้ได้ไง
อ้าว
ครับ
ไอ้อาริวบอกว่ามีติดแค่2 คนสุกบท
ก็รู้ดิ
ก็มันไปสอบ
ครับประกาศ
มีสองก็มีไงนี่ด้วยกันไง
มันสอบห้องกิฟมันสอบห้องกิฟเต้นเหมือนกัน
ก็ดูไปด้วยกันไง
อะ
ถ้าอยากเข้าง่ายๆจริงๆต้องสอบ
สวยปื้มลูกสุดท้ายดี
ธรรมดา
ห้องแบบตรงไอ้ดีๆก่อน
แต่
โอ้ครับผม
ไอ้นนท์โอ้โหสุกบทมันยังไม่ได้เลยชนชายยากกว่าอีก
ตีกันภายหลังโอมไปไหนโอมไม่ได้มาครับ
ไอ้นนท์มันได้สุกบทห้องกิฟ
เอาครับมาดูคอสครับนี่ ยก
ได้
มาหนึ่ง
รีบเปลี่ยนหมดแล้ว
ฟูน่าจะ150กว่า
รีบเปลี่ยนเพราะเหลือหมดมันหมดแล้ว
โอ้ ลูกนี้
คิดไว้ไม่มีผิด
ตีติดนะครับฉีกเข้าหาแก่นนะครับสวยงามครับแล้วก็วางโอ้โห
สองละ สองเจ็ดแม่หก
ติดตุย
เสียดายครับ
หก
เป็น 6-1 ครูครับกดติดตามผมยัง
พี่กัน
เราต้องเล่นคนที่ติดตามนี่ต้องเล่นเปตองเก่งครับเดี๋ยวครูถึงจะติดตาม <laughs> ตีสวยมาก อ้าวระยะได้ อ๋อลูกนี้ห่างๆฟ้าเข้ามา พี่ก้าวมาอยู่ครับ ครูครับผมมีเปตอง
เออวันที่6
ยังเว้ย
ฟ้าหน้าโล่งฟ้า
อืม
ลูกวางนี่เริ่มไปแล้วนะ
โอ้
สวย
ขา
แต้มเท่าไหร่ตอนนี้ 6-1 ครับ ตีเปลี่ยน
ปล่อยลูกนี้เหมือนโดนทุกลูกอ่ะ
ก็ยังดี
ปล่อยแบบมาดูนี้เลยไม่โดนเองอ่ะ
เอาปื้มซัดเลยหรือเปล่า ปื้มเอา ขอแค่เปลี่ยนครับลายตรงปื้ม
ต้องเปลี่ยนพอแล้ว
ครูครับพี่คอร์สเคยอยู่ที่ทีมนาพลเหรอครับ เปล่าครับ แค่ซื้อเสื้อครับสวย
ถ้าพี่ข้ออยู่ทีมนะเพิร์ด พี่ปูต้องอยู่ทีมอะไรครับ
เดี๋ยวเขาจะไปเล่นเฉพาะแล้วครับ
พี่เขาเก่งทุกคนปื้ม ซ้ำโอ้โหนิดเดียวปื้มมาไหม
เอ้ยที่ไอ้วันที่กูไปแข่งที่
ไว้ ลายตรงแต่น้ำหนักเลยนิดนึงครับว่า
ท่าข้ามอ่ะ
ดูสุดท้ายทำง่าย
ไอ้เขารู้ไหมว่าเขาถามว่ากู
อ้าวคุมดีคุมดี
ไป
อยู่รถ เขาถามว่าอยู่อาครูสันติเหรอ
หน้าพี่คิดเหรอ
ทีมภู6ใช่ไหมใช่ครับทีมภู โอ้ย2
ตีใบหนึ่งตีติดแล้วสี่
เหรอ
นี่
โอ้ยอ้าวต้องตีครับตีโดนรับ3ตีติดรับ4ออสโอ้ย
สาม
กี่ได้3แก่นไปหา3พอดีเป็น9ครับเอาอีก2ลูกเดี๋ยวจะต่อไปเราจะเล่นเดี่ยวครับ
มันเดี๋ยวไอ้ก้าวเดี๋ยวฉันรู้สึกเสียใจ
เมื่อกี้ตี สวยครับ
ใครเดียวใคร
กู ได้
ได้ฮอต ฮอตยกขึ้นมาสวยฮอต ทีมฟีฟ่าต้องแก้เกมแล้ว ฟ้าต้องเข้าช่วยปื้มแล้วคุมให้ดีหน่อย ถูกครับ นี่เขาเก่งทุกคนทีม ฟ้าโอ้ยฟ้าลูกไม่เดินเลยฟ้า
ถ้ามันเปลี่ยนท่า
นี่ครับ ปกติฟ้าจะวางอย่างนี้ทุกลูกนะ
มันเปลี่ยนท่ามันเสียเลย
โอ้ยก ลายมันตรงลูกตัวเอง อ้าว
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนไหมอ่ะ
ยัง
ยังอ้าวภูมา
ติดลบสาม
โอ้ยเต็มเลยครับ สวยงาม
เหลือสามไม่ว่าเหลือหนึ่ง
อ้าวฟ้าแท็กเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน ตัดแต้มไหมฮอต
เหลือสองเหมือนเดิม
ได้2เหมือนเดิมเหรอ ปื้มวางเข้าง่ายๆปื้มเอาใหม่แท็กเข้าปื้ม ก็มาไหมมาครับแข่งเดี่ยวคู่ต่อไปสวยปื้ม
ตีเปลี่ยน
นี่ครับปื้มวางเข้าดีครับภูวันนี้มาดีครับภู โอ้ โห ชมไม่ได้เลย ไม่ต่อเนื่องเลย เอาขอต้องช่วยแล้ว
ไอ้ฟ้าเหลือหนึ่ง
ป้าวางหมดแล้วไหมคะ
เบอร์
วางหมดแล้ว
เออเลยฟ้าอยู่นั่น
หมดแล้วฟ้าหมดแล้ว
เหลือแต่ปื้มสองอะ
ปื้มเหลือ2
ปื้มโยนไปสองแล้วปื้มแล้วหนึ่ง
เฮ้ยปื้มเหลือเดียว เหลือหนึ่งมันวาง
แล้วหนึ่ง
อ้าว1 ต่อ 1 1 ต่อ 1
สองลูกคุมเลย ลูกคุม
คอสนี่ครับ1-1ตีแรกเลยเอาปื้ม
ตีรับหนึ่ง
แม่ปื้มไม่เดินมาดูอ่ะตีรับสองนั่นน่ะปื้ม
รับหนึ่งรับหนึ่ง
รับหนึ่งหนึ่งได้หนึ่งแต้ม
เอาขึ้นแท่นทีมคอสขึ้นแท่นแล้ว
วาง ได้หมด
คอสบวก1เป็น10-1ครับโอ้โหขาดเลย ฟีฟ่าเอาหน่อยตึงๆหน่อยฟีฟ่าเข้าตึงๆหน่อย10-1นะครับทีมคอสนะครับคอสกับภู10นะครับทีมปื้มแก่นแตก1นะครับ มือวางปื้มไม่ทำงานเลย มือวางทีมปื้มไม่ทำงานเลยสั้นไปไหม สั้นไปเพิ่มหน่อยฟ้า
ได้ครูหกอย่าเพิ่ง
4 5 6
ได้ฝึกไป
ได้เก้ายาวกับบวกสี่ได้
อ้าวลองฝึกระยะ6 เมตรดูอ่ะ
ผมไม่แข่งคนแก่เขาเล่นระยะนี้
เล่นระยะนี้ตียากนะ
อุ้ยครูมาไล่ผมอ่ะเขาอยู่อย่างเงี้ยทำไมอ่ะเขาอยู่อย่างเงี้ย
ตียากเข้ายากระยะ 6 เมตรเนี่ย
เขาย่อ
สอนวิธีตีหน่อยได้ครับสอนไปแล้วอยู่ในแอปแดงเลยครับมาฟีฟ่าบ้างดี อยู่ในแอปแดงช่อง ครู สันติเลยนะครับ เอาครับภู ยกมา ลายตรงแต่ไม่เต็มเหล็ก
สามมา
ผู้ซ้ำมาใหม่ ลายตรงแต่ไม่เต็มเหล็กก็ถือว่าไล่เปลี่ยนครับ
ไม่ใช่ถอยเหลือสามเหลือห้าเหลือ
แอปแดงอยู่ที่ไหนครับ แอปแดงชื่อช่อง ครู สันตินะครับช่อง ครู สันติครับ
ผมไม่เปลี่ยน
แอปฟ้าก็มีครับแอปฟ้าช่อง ครู สันติครับไปดูได้ครับครูลงไว้อยู่วิธีตี อ้าวสกิดเปลี่ยน
เหลือสอง
คลิปเต็มเขาเรียกคลิปเต็มครับ
เดี๋ยว
โอ้ยลูกแบบนี้ห่างเยอะเลยนะ ให้มือเข้าเข้าก่อนตามหลักอ่ะภูต้องให้มือเข้าเข้าก่อนเพราะว่าเราเหลือมือเข้าอยู่ ถ้าไปเล่นแบบนี้แพ้เขาตลอดเลย
ค่าทีจริงๆที่เราวางเลย
ปื้ม ปื้มหลุดครับวันนี้ปื้ม ฟาลูกท้ายเอา ตีติดหน่อย โอ้คอสตีรับแต้มเลยคอส อ้าวเกมครับต่อไปนะครับ เรามาดูการแข่งเดี่ยวครับก้าวแข่งกับใคร
มาผม
อ้าวก้าวกับคอสครับ ไม่วอร์มแล้วนะซัดเลยนะครับก็ไปเจอกันที่แอปฟ้านะครับเดี๋ยว แข่งเดี่ยวนะครับแอปฟ้านะครับ เฟซนะครับช่อง ครู สันตินะครับตามไป ด้วยนะครับ
เข้าห้องน้ำหน่อย
ตามไปด้วยครับแอปฟ้านะครับช่อง ครู สันตินะครับ เดี๋ยวมาดูแข่งเดี่ยวครับสวัสดีครับ